ดี
ครับครับผม
ดีตอนนี้มีงานด่วนนี่ข้ามาแล้วนี่
หาอะไรลาวอ่ะบางชีด
นั่ง มาหัวแดงแปลดเลย
หาอะไรอะครับ
นั่งซื้อด่วนนั่งซื้อด่วนเขาแจ้งมาว่าให้ดีนั้น ส่ง TikTok ส่งข่าวประกวดชมรม To Be Number One ลาวนี่เรื่องด่วนเลยพ่อจังหวัดเพิ่งแจ้งมา
อ๋อ จ้าจ้าเราเราส่งวันไหนอะครับ
ส่งวันส่งต่อเดียวเลยส่งต่อเดียวเลยเลยครับต่อเดียวนี่ทราบว่านี่พ่อจังหวัดที่นัดประชุมลาว
อ๋อจ้าจ้าได้ได้ได้
อ๋อ เนาะ นักการก็เพื่อแคบทำเนาะแล้วก็ลองลองเช็คทีมงานเลยว่าที่เอาเพลงอะไรดีส่งเพลงข่าวประกวดกันนะครับในรูปแบบของการออกกำลังกายอะไรประมาณนี้เลยเราจะส่งประกวดชมรม
ได้ จ้าจ้า จ้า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 
To Be Number One กันเนาะรบกวนมันที่แล้วอ๋อรบกวนทีมงานด้วย
ครับครับครับ
อ๋อเนาะเนาะโอเคโอเค
ครับครับ ให้แล้วตลอดนี่ส่งสั่งสองนาทีอ๋อห้านาทีถึงบอกเอามาดีแรงมาตลอดเลยบางฉีดนี่มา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 ฮะเดี๋ยวพวกเราเดี๋ยวอ่าแต่แกได้คำสั่งมาจากบังชีดแกว่าให้อาร์วิดีโออ่าแต่เต้นติ๊กอ่าไม่ใช่ติ๊กตอกออกกำลังกายเนาะไปประกวดอะไรไม่รู้ทำไมแกสกิลลาตา เออเออถูกบีถูกบีเดี๋ยวให้ให้พี่พรเป็นวิทยากรอ่าเชิญเลยพี่พร
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฝืนไม่มีหนีไม่พ้นถ้าผัวรู้ว่าสน แอบรักคนอื่น ตื่นเช้ามาทาปากแดงเล่นพายแข่งแหลงเรื่องเพื่อนละพัวเพื่อนโยลอ คอยส่องทุกเช้า อัพรูปลงเฟซหัวใจก็เต้นหวั่นไหวเมื่อคนล้อ มากดหัวใจเข้าไปส่องเฟซหัวใจสลายอุ้ยตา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 ยคนล้อมีแฟนแล้ว อกหักไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวไม่กล้าบอกผัวกลัวต้องหลบตีต้องหลบตีและต้องหลบตีหัวใจมันช้ำแต่บอกผัวไม่ได้ แอบรักคนล้อรักคนล้อรักคนล้อแต่ผัวชื่อมีงอชื่อมีงอชื่อมีงอเลยไม่ขอรักใคร เลยรักผัวคนเดียว พี่อร นั้น อายกยอ ไม่ได้เจ้าชู้แล้วก็ไม่ได้ลายใจ แต่พวกใครใส่มันล่อว่าพวกฉันอยากบอกให้รู้ไม่ได้เจ้าชู้ในสันดาน
อ่าหยุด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  ไอ้โช ไอ้
พันพือลาวไม่ทันเทียต้องส่งงานตัวเดียว
โช พ่อ พ่ออ้อนมาประชุมแล้ว
อะไร
พ่ออ้อนประชุมแล้วนั่ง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 
ประชุมเลยลาวห่านก็ไม่ใช่ทีที่ทุกดาราตัวเดียว
ประชุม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 
ทำใจบ่สู้ เออเออ เขาสั่งเลยต้องทำโอเค
อะไรนี่พอนี่
ไม่รู้อะไรเลยฝากไว้ก่อน
เอาอ่อนครับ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 ต่ออ่าที่ละพังที่ละพังมาทอดเสื้อออกมา ไปไปไป
เรื่องไม่ไร
ในเสื้อเสื้ออยู่ในเสื้อเสื้อเสื้อ
ได้ไปเรื่อยเรื่องมือร้อน
เอาเอาเสื้อมาเลยดิ
เจ็ดร้อยแล้วนี่
เสื้อนี้ไม่ล้อ
ไม่เอากูไม่เอากูไม่เอา ไม่เอาไม่เอา
เสื้อนี้เสื้อว่าไม่ผ่าน ไม่ผ่านนี่เตรียมเสื้อให้เลยครับพ่อ
ไม่เอาเจ้าเนี่ย
เอา
อ๋อ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมไหมถอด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  ถอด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  อัน ไม่ได้ไม่ได้ต้องดูดีนะครับพ่ออ๋อมาประชุมนะครับมาในห้องประชุม
ไม่กูกัน
ใส่ด้วยใส่ดุมกันได้ดุมกันแล้วใส่มือฉันละมาหาทีละพันทีละพันมือฉันเลยเหล่า ให้เอิญฉันพ่อมือต้องฉัน
นี่ ตึงเวลาประชุมกันแล้วนี่เราจะจัดเลี้ยงงานเกษียณ ไม่ใช่ ก่อนประชุมต้อง ต้องฟังคำสั่งก่อน
ครับ น่าดี
คำสั่ง
มีคำสั่งแล้ว
สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่
เฮ้
ที่
เล่ท้ายยาวลาววันนี้วะ
หนึ่งสามสอง ตับ สองห้าหกห้า เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการ โครงการ
พี่พรตีสิบเอ็ดห้าสิบแล้วอยากเข้า
เสวนา การผลิตสื่อ
มาแล้วเจ้าว่าตีตีสองก็จะได้กินข้าว
เพื่อการประชาสัมพันธ์ ในยุคสังคมออนไลน์
เฮ้เฮ้เฮ้พี่ว่าพันนี้ไว้เอฟเอฟเถอะอยู่ไหมไปหุงข้าวก่อนว่าเดี๋ยวจุ่มจะได้กินข้าวเลย
เพื่อแสดงผลงานดีเด่น ของการจัดการศึกษานอกระบบ และ
ที่ที่ละพันไปเอาน้ำชาให้พ่ออเขาแห้งแก
การจัดการศึกษาต่อเนื่อง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย
เอาเอาจ้ะนะ ต้นมาชุ่มกันเนอะแล้วต้นที่เกษียณแล้วนี่
สำนักงานกศน.
มาเลยมาเลยนู่นด็อกเตอร์ช่างให้มาควังมั่งเลยว่านู่นว่าเขาไปทำไรเพื่อเบิกใจนู่นนี่ได้ไปไปเจอหมดช่างอะไรลาวแล้วตัวเดียว
จังหวัดกระบี่ ประจำปีงบประมาณ
อ๋อแต่ว่าต้นไปเลยไอ้หมูสังกันเนอะแต่แต่ที่เบิกกว่านั้นเนอะ
พศ สองห้าหกห้า
เช่นด็อกเตอร์ใช้ว่าไปเจอหมดช่างมาจะว่าให้เบิกขาวหมดช่างลาวไม่รู้เบิกได้ไหม
ด้วย สำนักงานกศน.
เนี่ยถือได้เช้าเช้าพ่อออกประชุมอยู่
จังหวัดกระบี่ กำหนดกำหนด จัดโครงการเสวนา
นี่ตีห้าครึ่งเลยไปรับลูกเรานี่แกไม่ปล่อยที่ตีเจ็ดลาว
การผลิตสื่อ เพื่อการประชาสัมพันธ์ ในยุคสังคมออนไลน์ และแสดงผลงานดีเด่น
ฮัลโหลกับปอ
ของการจัดการศึกษาระดับ
เคยโทรมาแล้วพี่พันธุ์
การศึกษาขั้นพื้นฐาน
พ่อโทรมาครับ
พ่ออไหน
พ่อเจริญครับ
การจัดการ
เอาเลยเราพ่อจะเรียนโทรมาบันทึก
ต่อเนื่อง
เอาครับครับเดี๋ยวนี้ครับนี่ก็กำลังสรุปเลยครับตอนนี้ครับ
และ
นี่อ๋อนี่แกแกเสร็จแล้วครับแกเสร็จเลย
การจัดการศึกษา ตามอัธยาศัย สำนักงานกศน.จังหวัดกระบี่ กวนไม่ไหวเลยอ่ะนี่ เอาครูวิจิตรช่วยอ่านหน่อย มอมครูวิจิตร
พ่อ พ่อครับนี่ทราบว่าจะได้เวลาแล้วที่ว่ายักข้าวกันแล้วนะครับครับนี่ก็ยัดเหลือประชุมก่อนได้ไหมกับพ่อ
เออในนั้นพักก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงบ่าย
พักก่อน ช่วงบ่าย
นี่มาละหนึ่งไม่ครบทีนะ
ครับครับขอบคุณครับไว้เจอกันช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวจะมาประชุมกันต่อนะครับเดี๋ยวเจอกันในช่วงบ่ายครับก็ขอขอบคุณไว้ในโอกาสนี้ครับขอบคุณครับ